ใครที่ใช้งานปรินเตอร์แล้วเจออาการนี้นะครับ เวลาปริ้นออกมาเนี่ยกระดาษมันเลอะแบบนี้เห็นไหมครับ มันเลอะด้านข้างแบบนี้นะ เป็นคล้ายๆกันทุกยี่ห้อเลยนะครับ ถ้าใครเจอกระดาษเลอะแบบนี้นะครับ ให้เราดึงตลับออกมานะครับ มันจะมีเดือยขาวๆล็อก เราเอานิ้วดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงออกมา เครื่องนี้จะเป็นเครื่องแคนนอนนะครับ ที่มันเลอะแบบนี้เนี่ยนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่ามันมืดนะครับ มันจะมีตัวเนี่ยฮะเขาเรียกว่าตัวตลับ ระหว่างตัวตลับเนี่ยมันจะมีตัวเบ้ารับตลับคือตัวดำๆตัวนี้ครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะมีอาจจะมีเศษฝุ่นติดนะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองเขี่ยดูนะครับ มันจะมีพวกเศษฝุ่นเศษจากใยติดนะ ติดใต้หัวพิมพ์อะครับ มันเลยทำให้มันเลอะนะ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ เนี่ยมันติดอยู่ตามด้านล่างนะครับ แล้วก็ตามพวกนี้ครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดนะ เนี่ยตามพวกนี้ครับ เราเช็ดทำความสะอาดนะครับ บางทีมันเลอะนะ เนี่ยตามมุมด้านล่างพวกนี้นะครับ เราเช็ดทำความสะอาดนะ บางทีมันติดอยู่ด้านล่างๆนะครับ ลองเปิดแฟลชดูก่อนนะ เนี่ยตามเบ้ารับพวกนี้ครับ เนี่ยบางทีมันสกปรกนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เนี่ยเราก็เช็คดูว่ามันมีอะไรติดหรือเปล่านะ ตามพวกนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมา print test ดูนะครับ ว่าอาการนี้จะหายหรือเปล่านะ บางทีพวกฝุ่นพวกนี้มันเข้าไปติดอยู่ข้างในทุกคน มันทำความสะอาดได้นะ บางทีมันเลอะนะครับ อาการพวกนี้นะอันไหนที่เราแก้ไขเองได้ มันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะเรายกไปร้านก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือค่าบริการให้ช่าง อันไหนที่เราทำเองไม่ได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเสียค่าบริการนะครับ เดี๋ยวเราลอง print test ดูนะครับ หายดำแล้วเห็นไหมครับ พอเราเอาเศษจากใยที่มันติดอยู่ตรงเบ้ารับหัวพิมพ์ตัวนี้ครับ มันก็เลยทำให้ตัวกระดาษไม่เลอะแล้วเห็นไหมครับ หายแล้วนะครับ อย่างใครที่มีอาการแบบนี้ก็ลองทำตามคลิปวิดีโอนี้ดูนะครับ คล้ายๆกันทุกรุ่นนะครับ Canon Epson นะครับ พวก Brother พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลักษณะเดียวกัน เราก็พิจารณาจากอาการว่ามันเกิดจากเศษไหน มันเลอะในลักษณะไหน ถ้ามันเลอะด้านข้างไปกลับอย่างนี้ก็จะเป็นที่หัวพิมพ์นะครับ ถ้ามันเลอะนะครับ แบบเป็นเส้นตรงๆแบบนี้เนี่ย ก็จะเป็นพวกลูกกลิ้งนะครับผม พวกนี้นะ ก็ประมาณนี้ครับผม